หน้าห้าร้อยสี่สิบสองตั้งแต่อธิกรณเพทวรรณนาเป็นต้นไป อธิกรณเพทวรรณนาวินิจฉัยในอธิกรณเพทะพึงทราบดังนี้พระอุบาลีเถระครั้นกล่าวรื้ออธิกรณ์ว่าการรื้อสิบเหล่านี้แล้วได้กล่าวว่าเมื่อรื้อวิวาทาธิกรณ์ย่อมรื้อสมถะเท่าไรเป็นอาทิเพื่อแสดงการรื้อสมถะเพราะรื้ออธิกรณ์อีกในบทเหล่านั้นหลายบทว่าวิวาทาธิกรณังอุโกเตนโตทเวสัมมเถอุโกเตติมีความว่าย่อมรื้อคือปฏิเสธขานสมถะสองนี้คือสัมมุขาวินัยหนึ่งเยพุยสิกาหนึ่งหลายบทว่าอนุวาทาธิกรณังอุโกเตนโตจตารโรมีความว่าย่อมรื้อสมถะสี่เหล่านี้คือสัมมุขาวินัยสติวินัยอมูลหวินัยตัสสปาปิยสิกาหลายบทว่าอาปตาธิกรณังอุโกเตนโตตโยได้แก่ย่อมรื้อสมถะสามนี้คือสัมมุขาวินัยปฏิญญาตกรณตินวัฏฐารกะหลายบทว่ากิจจาธิกรณังอุโกเตนโตเอกังมีความว่าย่อมรื้อสมถะหนึ่งนี้คือสัมมุขาวินัยบรรดาการรื้อสิบสองในวาระที่ตอบคำถามว่าการรื้อมีเท่าไรเป็นอาทิการรื้อสามก่อนมีอาทิคือ กรรมที่สงฆ์ยังไม่ได้ทำย่อมได้ในอนุวาทาธิกรณ์ที่สองโดยพิเศษการรื้อสมถะสามมีอาทิคืออธิกรณ์ที่สงฆ์ยังไม่ได้ชำระย่อมได้ในวิวาทาธิกรณ์ที่ต้นการรื้อสมถะสามมีอาทิคืออธิกรณ์ที่สงฆ์ยังไม่ได้วินิจฉัยย่อมได้ในอปตาธิกรณ์ที่สามการรื้อสามมีอาทิคืออธิกรณ์ที่สงฆ์ยังมิได้ระงับย่อมได้ในกิจจาธิกรณ์ที่สี่อีกประการหนึ่งการรื้อแม้ทั้งสิบสองย่อมได้ในอธิกรณ์แต่ละอย่างแท้